เสื้อผ้าขาดเก่าเต็มไปด้วยฝุ่น ผู้คนเดินผ่านด้วยสายตารังเกียจ เสียงหัวเราะเยาะดังแทรกจากกลุ่มวัยรุ่นที่เดินผ่านไป อากาศร้อนอบอ้าว กลิ่นควันรถยนต์คละคลุ้ง เขาสูดลมหายใจเข้า รู้สึกถึงความฝืดเคืองในปอด ทันใดนั้น เสียงเบรกดังเอียดดังลั่น หญิงสาวในชุดหรูหราล้มลงต่อหน้าฝูงชน ร่างกายเธอสั่นไหวเหมือนขาดลมหายใจ ผู้คนกรีดร้อง บางคนถอยหนีด้วยความตกใจ ไม่มีใครกล้าเข้าไปช่วย เพียงยืนมองด้วยสีหน้าหวาดกลัว ชายขอทานค่อยๆลุกขึ้น สายตาทุกคู่จับจ้อง เสียงซุบซิบดังขึ้นว่าเขาเป็นเพียงขอทานไร้ค่า แต่ในดวงตาของเขามีประกายมั่นคง เขารีบเข้าไปนั่งข้างร่างหญิงสาว มือสั่นเล็กน้อยแต่มั่นคง ปลายนิ้วแตะตรวจชีพจร ความเงียบปกคลุมรอบตัว เสียงหัวใจของหญิงสาวแผ่วเบา ลมหายใจติดขัด กลิ่นน้ำหอมราคาแพงลอยแตะปลายจมูกเขา ตัดกับกลิ่นเหงื่อและฝุ่นที่เกาะบนเสื้อผ้าของเขาเอง ผู้คนรอบๆเริ่มตะโกนห้าม บางคนด่าว่าเขาจะทำให้หญิงสาวแย่ลง แต่เขาไม่สนใจ แววตาเต็มไปด้วยความตั้งใจแน่วแน่ เขายกมือกดลงตรงหน้าอกหญิงสาว แรงกดหนักพอให้เลือดสูบฉีด เสียงกระดูกดังกรอบเบาๆในความเงียบ ผู้คนรอบข้างสะดุ้งด้วยความตกใจ หญิงสาวสะอื้นหายใจแรง ดวงตาเบิกกว้าง เสียงอ้าปากพยายามสูดอากาศเข้า ร่างกายสั่นสะท้านราวกับจะหลุดจากขอบความตาย เสียงฝีเท้าวิ่งเข้ามาใกล้ บอดี้การ์ดในชุดดำแตกตื่น ใบหน้าขาวซีดเต็มไปด้วยความหวาดหวั่น พวกเขาผลักผู้คนออกเพื่อเปิดทาง ชายขอทานยังคงประคองร่างเธอ ฝ่ามือสัมผัสความอุ่นที่กลับมา เหงื่อไหลลงข้างแก้ม แต่แววตาเต็มไปด้วยความสงบมั่นใจ เสียงผู้คนเงียบลงชั่วขณะ ทุกสายตามองไปยังชายที่ถูกดูถูกมาตลอด ความประหลาดใจแผ่ซ่านทั่วทั้งถนน บรรยากาศราวกับโลกหยุดหมุนในวินาทีนั้น หญิงสาวค่อยๆหันมามองเขา ริมฝีปากสั่นระริกเอ่ยคำแผ่วเบา ช่วยฉันอีกได้ไหม เสียงเธอสั่นแต่เต็มไปด้วยความวิงวอน ชายขอทานพยักหน้าช้าๆ มือกดลงที่ข้อมือของหญิงสาว ปลายนิ้วสัมผัสเส้นชีพจรอย่างแม่นยำ ความเงียบของฝูงชนยิ่งกดดัน เขาหยิบเข็มเงินเก่าเก็บจากกระเป๋าผ้า สิ่งที่คนอื่นมองเป็นเศษเหล็กไร้ค่า สะท้อนแสงแดดวาบจนหน้าขนลุก เสียงฮือฮาดังขึ้นรอบด้าน ชายหนุ่มจ้องจุดบนร่างกายหญิงสาว สายตาคมเฉียบเหมือนนักล่า เขาปักเข็มลงอย่างแม่นยำ เสียงร้องอุทานดังระงมทั่วถนน ร่างหญิงสาวกระตุกแรง ลมหายใจสะดุดเหมือนจะหยุด ฝูงชนเบิกตากว้างด้วยความตื่นตระหนก บอดี้การ์ดรีบจะเข้ามาห้าม แต่แล้วหญิงสาวกลับหายใจได้อีกครั้ง เสียงสูดอากาศเข้าลึกสะท้อนก้อง ดวงตาของเธอเริ่มมีประกาย แก้มที่ซีดขาวค่อยๆมีสีเลือดฝาดกลับคืน เสียงร้องดีใจดังขึ้นจากผู้คนรอบข้าง บอดี้การ์ดชะงักหยุดกลางก้าว ใบหน้าของพวกเขาเต็มไปด้วยความเหลือเชื่อ ทุกคนเฝ้ามองหญิงสาวที่ฟื้นคืน หญิงสาวยังหอบหายใจ แต่แววตากลับเปล่งประกายมีชีวิต เธอกำมือชายขอทานแน่น น้ำตาเอ่อคลอเต็มดวงตา คุณคือคนที่ช่วยชีวิตฉัน เสียงเธอสั่นสะท้านด้วยความจริงใจ ฝูงชนที่เคยดูแคลนเงียบงัน สายตาเปลี่ยนจากรังเกียจเป็นตะลึง ชายขอทานหลับตาลง สูดลมหายใจลึก เสียงหัวใจของเขาเต้นแรงจนดังในอก ความรู้สึกอุ่นซ่านไปทั่วร่างกาย ขณะเดียวกัน เสียงไซเรนรถหรูแล่นเข้ามาใกล้ ประตูเปิดออก ชายวัยกลางคนในชุดสูทก้าวลงด้วยความรีบร้อน ทุกสายตาหันไปมอง แววตาเต็มไปด้วยความสงสัยและกดดัน ชายคนนั้นตรงเข้าหาหญิงสาว น้ำเสียงสั่นพร่าด้วยความห่วงใยเรียกชื่อเธอออกมา หญิงสาวเงยหน้ามองชายในชุดสูท น้ำตาไหลอาบแก้ม เธอเอื้อมมือสั่นระริกชี้ไปที่ชายขอทาน เสียงแผ่วเบาแต่หนักแน่นเอ่ยว่า เขาคือคนที่ช่วยฉันไว้ ชายในชุดสูทหันมามอง สายตาคมกริบเต็มไปด้วยความสงสัย เมื่อเห็นใบหน้าที่เปื้อนฝุ่นและเสื้อผ้าขาดเก่า ริมฝีปากเขาเม้มแน่นอย่างไม่เชื่อสายตา บรรยากาศรอบตัวเงียบสนิท มีเพียงเสียงลมพัดแรงพาเอาฝุ่นปลิวลอย ผู้คนที่เคยหัวเราะเยาะกลับยืนอึ้ง แววตาพวกเขาสั่นไหวด้วยความสับสน ชายขอทานก้มศีรษะ เก็บเข็มเงินใส่กลับในถุงผ้าอย่างสงบ ราวกับสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นเพียงเรื่องเล็กน้อย เขาไม่พูดอะไรแม้แต่คำเดียว แต่หญิงสาวกลับคว้ามือเขาไว้แน่น ความอุ่นแผ่ซ่านผ่านปลายนิ้ว เสียงของเธอสั่นด้วยความแน่วแน่ อย่าปล่อยให้เขาจากไป ชายในชุดสูทชะงัก สายตาคมกริบสั่นวูบ เสียงรอบข้างเริ่มดังขึ้นอีกครั้ง ผู้คนพากันซุบซิบถึงสิ่งที่เห็นกับตา หญิงสาวกอดแขนชายขอทานแน่น ร่างกายที่อ่อนแรงยังสั่นระริก แต่แววตากลับเต็มไปด้วยความเชื่อมั่น เธอพูดด้วยเสียงหนักแน่นกว่าเดิม เขาไม่ใช่ขอทานธรรมดา เขาคือผู้ที่ฉันเป็นหนี้ชีวิต บอดี้การ์ดที่ยืนล้อมอยู่ สบตากันด้วยความอึดอัด มือที่เคยพร้อมจะผลักเขาออก กลับหยุดชะงักกลางอากาศ ชายในชุดสูทก้าวเข้ามาใกล้ เงาร่างสูงใหญ่ทาบทับชายขอทาน กลิ่นน้ำหอมราคาแพงปะทะกับกลิ่นฝุ่นดิน สายตาทั้งสองคู่สบกันอย่างตึงเครียด ผู้คนรอบข้างแทบกลั้นหายใจ ถนนที่เคยจอแจกลับเงียบสงัด เหมือนเวลาหยุดนิ่งในวินาทีนั้น ทุกสายตารอคอยคำพูดแรกจากชายในชุดสูท ริมฝีปากของชายในชุดสูทค่อยๆขยับ เสียงทุ้มต่ำดังขึ้นท่ามกลางความเงียบงัน ท่านเป็นใครกันแน่ สายตาทุกคู่หันกลับมาที่ชายขอทาน ใบหน้าที่เต็มไปด้วยฝุ่นและเหงื่อยังนิ่งสงบ เขาไม่ตอบในทันที เพียงแค่หันไปมองหญิงสาวที่กอดแขนเขาไว้แน่น แววตาของหญิงสาวสั่นระริก แต่เต็มไปด้วยความศรัทธา เขาคือหมอ หมอที่สามารถดึงฉันกลับมาจากความตาย เสียงซุบซิบดังขึ้นรอบตัว คำว่า หมอ กลายเป็นไฟที่ลุกลามในหมู่ฝูงชน บางคนอ้าปากค้างด้วยความตกตะลึง บางคนยกโทรศัพท์ขึ้นถ่ายภาพเก็บไว้ ชายขอทานหลับตาชั่วครู่ ภาพอดีตผุดขึ้นในใจ เสียงห้องผ่าตัดเย็นเฉียบ กลิ่นยาฆ่าเชื้อแทรกเข้ามาในความทรงจำ เขาลืมตาขึ้น สายตาคมดุจคมมีด เสียงเอ่ยช้าและชัด ข้าคือหมอที่ถูกลืมเลือน ฝูงชนอึ้งเงียบ คำพูดนั้นดังก้องในหูผู้คน สายตาที่เคยดูแคลนกลับเต็มไปด้วยความตกใจ บางคนถึงกับขนลุกซู่ ชายในชุดสูทขมวดคิ้วแน่น ความสงสัยผสมกับความหวาดหวั่น เขาก้าวเข้ามาใกล้อีกก้าว เสียงรองเท้าหนังกระทบพื้นถนนดังสะท้อน หญิงสาวยังจับแขนชายขอทานไม่ปล่อย เธอเอ่ยเสียงสั่น ถ้าไม่มีเขาวันนี้ฉันคงสิ้นใจไปแล้ว น้ำเสียงจริงจังของเธอทำให้ทุกคนเงียบงัน แม้แต่บอดี้การ์ดยังไม่กล้า เอ่ยสิ่งใด เพียงยืนมองด้วยสายตาสั่นไหว บรรยากาศรอบตัวหนาแน่นราวกับกดทับ ชายขอทานยืนนิ่ง ลมแรงพัดผมที่ยุ่งเหยิงปลิวกระเซ็น เสื้อผ้าที่ขาดเก่ากลับยิ่งทำให้ภาพลักษณ์เขาดูลึกลับ ความเงียบของเขายิ่งทำให้ผู้คนรู้สึกหนักอึ้งในอก ชายในชุดสูทสูดหายใจลึก ใบหน้าที่เต็มไปด้วยอำนาจเริ่มเปลี่ยนสี เขาหันไปมองหญิงสาวด้วยแววตาสั่นสะท้าน ก่อนเอ่ยคำถามที่ทำให้ทั้งถนนเงียบลงในทันที ท่านคือหมอเทวดาที่หายสาบสูญไปเมื่อสิบปีก่อนใช่หรือไม่ สายลมพัดแรงจนเศษกระดาษปลิวว่อน ผู้คนรอบข้างหอบหายใจราวกับถูกดึงเข้าสู่ความลับ เสียงซุบซิบดังระงมหมอเทวดาสิบปีก่อน บรรยากาศเต็มไปด้วยแรงกดดันที่ไม่อาจมองข้าม ชายขอทานเงยหน้าช้าๆแววตาคมกล้าทะแสงแปลกประหลาด เงาสะท้อนในดวงตาคือความเจ็บปวดที่ฝังลึก ริมฝีปากขยับช้าแต่ชัดเจน ใช่ข้าคือคนผู้นั้น เสียงฮือฮาดังก้องไปทั่วถนนบางคนตะโกนด้วยความตกใจ บางคนรีบก้าวถอยหลังเหมือนเผชิญหน้ากับสิ่งที่เหนือธรรมดา แววตาที่เคยดูถูกกลับกลายเป็นความศรัทธา หญิงสาวน้ำตาไหลพราก เธอกอดแขนเขาแน่นกว่าเดิม ฉันรู้สึกได้ตั้งแต่วินาทีที่ท่านช่วยชีวิตฉัน นี่ไม่ใช่ฝีมือของคนธรรมดาเลย ชายในชุดสูทตัวสั่นเล็กน้อย ริมฝีปากเม้มแน่นจนเป็นเส้นตรง เขามองชายขอทานราวกับเห็นปีศาจและเทพเจ้าในเวลาเดียวกัน เสียงสั่นพร่าหลุดจากปากว่า แต่เหตุใดหมอเทวดาผู้ยิ่งใหญ่ จึงต้องตกต่ำจนกลายเป็นขอทานกลางถนนเช่นนี้ ดวงตาของชายขอทานสั่นไหวเพียงเล็กน้อย ราวกับถูกดึงกลับสู่ความมืดมิดในอดีต เขาสูดลมหายใจลึก กลิ่นฝุ่นและควันรถแทรกเข้าปอดจนแสบ ฝูงชนเงียบงันรอคอยคำตอบ แสงแดดยามบ่ายส่องกระทบใบหน้าที่เต็มไปด้วยคราบเหงื่อ เส้นผมที่ยุ่งเหยิงปิดบังแววตาเพียงครึ่ง แต่ทุกคนสัมผัสได้ถึงพลังบางอย่างที่แผ่ออกมา เสียงทุ้มต่ำดังขึ้นช้าๆเพราะความโลภของคนที่ไว้ใจ เพราะการหักหลังที่เจ็บปวดที่สุด ทำให้ข้าสูญเสียทุกสิ่งที่มี หญิงสาวสะดุ้งเธอกำมือแน่นจนเล็บจิกผิว บอดี้การ์ดหลายคนหันมองหน้ากันด้วยสีหน้าเครียด คำว่าหักหลังก้องสะท้อนในหัวผู้คน สร้างบรรยากาศกดดันจนแทบหายใจไม่ออก ชายในชุดสูทเบิกตากว้าง สีหน้าเปลี่ยนจากสงสัยเป็นตกใจ เสียงเขาแหบพร่าเอ่ยถามออกมา ท่านหมายถึงใครกันแน่ ชายขอทานยกสายตาขึ้น ประกายคมกริบเหมือนคมมีดส่องแทงหัวใจผู้ฟัง ฝูงชนต่างกลืนน้ำลายอย่างยากลำบาก ความเงียบครอบคลุมไปทั่วถนนราวกับทุกเสียงถูกกลืนหาย ริมฝีปากเขาขยับช้า เสียงหนักแน่นก้องสะท้อน คนที่อยู่ใกล้ข้าที่สุดคือผู้ทรยศ หญิงสาวหันขวับมองชายในชุดสูท สีหน้าของเธอซีดเผือดทันที บอดี้การ์ดยืนเกร็งร่างกายสั่นเหมือนรอรับแรงปะทะ สายตาทุกคู่จับจ้องไปยังชายผู้มีอำนาจตรงหน้า ชายในชุดสูทถอยหลังหนึ่งก้าว เหงื่อซึมออกตามไรผมแม้อากาศยังเย็นจากลมแรง เสียงหอบหายใจของเขาหนักหน่วง ริมฝีปากขยับแต่ไร้ถ้อยคำออกมา หญิงสาวเอ่ยเสียงสั่นสะท้าน คุณพ่อท่านรู้จักเขามาก่อนใช่หรือไม่ ทันใดนั้น ความจริงที่ถูกซ่อนเร้นมาเนิ่นนาน เริ่มสั่นสะเทือนพื้นดินใต้ฝ่าเท้าของทุกคน ใบหน้าของชายในชุดสูทซีดเผือด ดวงตาสั่นระริกเหมือนถูกเปิดโปงต่อหน้าฝูงชน ฝูงชนรอบข้างพึมพำเสียงดังขึ้น คลื่นความสงสัยและหวาดกลัวแผ่กระจายทั่วถนน หญิงสาวยังจับแขนชายขอทานแน่น น้ำตาไหลรินไม่หยุด คุณพ่อบอกความจริงกับฉันเถอะ เสียงเธอเต็มไปด้วยแรงสั่นสะเทือนจากหัวใจ ชายในชุดสูทหอบหายใจหนัก ฝ่ามือที่กำไว้สั่นไม่หยุด แววตาของเขาหันไปสบกับชายขอทาน ความเงียบยาวนานจนทุกคนแทบหยุดหายใจ ในที่สุดเขาเอ่ยออกมา เสียงพร่าหนักกดทับบรรยากาศ ใช่ข้าเคยรู้จักเขา และข้าคือหนึ่งในคนที่หักหลังเขาเมื่อสิบปีก่อน เสียงร้องอุทานดังระงมทั่วทั้งถนน ฝูงชนบางคนยกมือปิดปากด้วยความตกใจ บางคนก้าวถอยหลังเหมือนอยู่ต่อไม่ไหว บรรยากาศเต็มไปด้วยแรงกดดันจนแทบแตกสลาย ชายขอทานยืนนิ่ง แต่ในแววตาสะท้อนทั้งความเจ็บปวดและความโกรธเกรี้ยว หัวใจของหญิงสาวราวกับแตกสลาย เธอมองพ่อของตนด้วยแววตาที่ไม่อาจเชื่อได้ เสียงลมพัดแรงราวกับซ้ำเติมความอึดอัดในอากาศ เศษใบไม้ปลิววนไปมารอบฝูงชน ความเงียบที่เกิดขึ้นหลังคำสารภาพนั้นหนักอึ้ง จนแม้แต่เสียงหัวใจเต้นยังดังสะท้อนในอก หญิงสาวทรุดลงกับพื้น มือสั่นระริกจับอกตัวเองแน่น น้ำตาหยดลงบนถนนทีละหยด ทำไมคุณพ่อถึงทำแบบนั้น ชายในชุดสูทกัดฟันแน่น ใบหน้าเต็มไปด้วยความทุกข์และความละอาย เสียงเขาแตกพร่าดังขึ้น เพราะความโลภและเพราะอำนาจที่ข้าไม่อยากเสียไป ข้าถึงได้หักหลังเพื่อนที่ดีที่สุดของข้า ฝูงชนแตกตื่นเสียงตะโกนดังไปทั่ว บางคนส่ายหัวด้วยความรังเกียจ บางคนยกโทรศัพท์ขึ้นถ่ายคลิปด้วยมือสั่น ทุกสายตามุ่งไปยังชายขอทานผู้กลายเป็นศูนย์กลางทั้งหมด ชายขอทานก้าวออกมาหนึ่งก้าว ร่างกายผอมบางแต่เต็มไปด้วยพลังลึกลับ สายตาคมกริบจ้องตรงไปยังชายที่เคยหักหลัง เสียงของเขาเย็นชาแต่แฝงแรงสะเทือนหัวใจ เจ้าช่วงชิงทุกสิ่งไปจากข้า แม้กระทั่งศักดิ์ศรีและชีวิตที่ควรมี วันนี้ความจริงได้ถูกเปิดเผยต่อหน้าทุกคนแล้ว ถนนที่เต็มไปด้วยเสียงวุ่นวายกลับเงียบสงัดอีกครั้ง สายตาของผู้คนทุกคู่จับจ้องไปยังสองร่างที่ยืนประจันหน้า หนึ่งคือชายผู้เคยถูกเหยียบย่ำเป็นขอทาน อีกหนึ่งคือผู้ทรยศที่เคยมีอำนาจในมือ หญิงสาวยืนขึ้นช้าๆ เธอก้าวไปยืนระหว่างคนทั้งสอง น้ำตายังคงไหลแต่เสียงกลับหนักแน่น เรื่องราวในอดีตอาจเต็มไปด้วยความเจ็บปวด แต่ชีวิตที่ฉันได้กลับคืนมาในวันนี้ คือหลักฐานว่าความดีไม่มีวันดับสูญ ฝูงชนพากันพยักหน้า บางคนส่งเสียงปรบมือเบาๆ เสียงนั้นค่อยๆดังขึ้นกลายเป็นแรงสะเทือนใจไปทั่วถนน บรรยากาศที่กดดันกลับเปลี่ยนเป็นความศรัทธา ชายในชุดสูทก้มศีรษะต่ำ น้ำตาหยดลงบนพื้น เขาเอ่ยเสียงสั่น ข้าสูญเสียศักดิ์ศรีและลูกสาวเกือบตลอดชีวิต นี่คือผลลัพธ์ของความโลภที่ข้าเลือกเอง ชายขอทานมองเขาเงียบๆ ก่อนหันไปสบตาหญิงสาวที่ยืนเคียงข้าง รอยยิ้มบางปรากฏขึ้นแม้เต็มไปด้วยร่องรอยความเหนื่อยล้า อย่าจดจำข้าในฐานะเหยื่อของความทรยศ แต่จดจำข้าในฐานะผู้ที่รักษาชีวิตไว้ให้เจ้า หญิงสาวโผล่เข้ากอดเขา เสียงสะอื้นผสมกับเสียงปรบมือกึกก้องไปทั่ว ฝูงชนต่างมองภาพนั้นด้วยหัวใจอบอุ่น แสงแดดยามเย็นส่องลงมาราวกับพรจากสวรรค์ ในที่สุด ชายขอทานผู้เคยถูกดูแคลน กลับกลายเป็นหมอเทวดาผู้เป็นตำนานอีกครั้ง และเรื่องราวที่เคยเป็นเพียงความเจ็บปวด ได้ปิดฉากลงด้วยความศรัทธาและการให้อภัย